สวัสดีครับ พวกเรา True AF6 ครับ ครับ
เราแก๊งเด็กนอกบ้านนะคะ ก็จะแอบหนีไปซ้อมเพื่อนๆก่อนเพื่อเซอร์ไพรส์ค่ะ
ครับ
ไปที่ Impact Arena ครับ เพราะว่าโชว์นี้จะเป็นโชว์ที่เซอร์ไพรส์เพื่อนๆ เป็นโชว์พิเศษ เราเราเราเลยต้องไปซ้อมก่อน
ใช่ใช่เดี๋ยวเขารู้หมด
ถูกครับ
ใช่เพราะตอนนี้เราต้องเก็บเสียงด้วยเดี๋ยวเสียงเราจะหายเพราะเราจะไปซ้อมที่เอ่อ
รถตู้มาแล้ว
ฮะ เอาเหรอ
ตามพวกเราไปเลย
ตามไปเลยครับ
เย้
คอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายรู้สึกไงบ้างอุ้ยตื่นเต้นดิพี่เล่น Impact เคยคิดเหมือนกันว่ายืนบนนั้นจะเป็นยังไง ตัวจะเล็กเท่ามดไหม แต่คนที่ไม่น่าตื่นเต้นเท่าไหร่คืออีกีด เพราะอีกีดไปยืนบนเวทีก็คงตัวไม่เท่ามดอยู่ดี ใหญ่มากด้วย
ตอนนี้เราเราเรามาดูน้องกุญแจซอลหลับก่อนครับ
แล้วก็ใจหายบ้าง ที่จะรู้รู้สึกว่ามันจบซีซั่นแล้วค่ะ ก็ถ้ากลับบ้านไปก็คงไม่มีอะไรดูแต่เราก็คงทำงานด้วยกัน สิบสอง คนเหมือนเดิม เหมือนตอนก่อนเข้าบ้านแล้วก็คงจะสนุกมากแน่นอน เตรียมเหนื่อยนะคะ เตรียมเหนื่อย
รู้สึกใจหายค่ะ จริงๆแล้วมันก็รู้สึกว่าตอนตอนตอนแรกคิดว่าน่าจะรู้สึกว่าแบบว่าเอ้ย เสร็จสักทีอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเอาเข้าจริงๆมันรู้สึกแบบ ใจหายอ่ะมันมันยังมันจะจบแล้วมันแป๊บเดียวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมต้องบอกว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่ท่านผู้ชมทุกคนนะฮะรู้สึกถึงเอ่อจิตใจของเด็กๆ คือถ้าจบซีซั่นนี้ไปแล้วเรา เรารู้สึกว่าพวกเอ่อท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะไม่มีอะไรดูครับเราก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันที่เราไม่เอ่อหมดเวลาที่เราฝึกสอนแล้ว แล้วก็คุณครูคิดถึงคุณครูด้วยครับ ก็มีความสุขมากกับ สาม เดือนถึงแม้ว่า ถ้าคิดว่ามันช้ามันก็ช้าครับถ้าคิดว่ามันเร็วมันก็เร็วครับ
ถึงแล้ว ตื่นเต้นมาก Impact ของจริงซะด้วย ตื่นเต้น
เราก็มาอยู่ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ เพื่อเป็นการเอ่อเรามา blocking สำหรับคอนเสิร์ต ครั้งสุดท้ายของพวกเรานะครับ ใช่ รู้สึกยังไงบ้าง
ครั้งแรกที่เหยียบ Impact นะพวกเราตื่นเต้นมากค่ะ
เต้น
เคยเคยมาในฐานะคนดูค่ะมาดูคอนเสิร์ตแบบว่า ทุกครั้งเนี่ยก็คือแบบคือคือใฝ่ฝันมากแล้วพอรู้ว่าได้มีโอกาสเนาะพวกเราก็คงดีใจมากแล้วก็แม้วันนี้เราจะซ้อมไม่มีคนเลยแต่แบบเราแบบรู้สึกแบบขนลุกของขนพองกันมากทีเดียว คือตื่นเต้นมากใช่คือแบบเห็นบรรยากาศเนาะใช่
เวอร์ไปปะไกลมากสูงมากแล้วก็มืดมาก
ตื่นเต้นน่ะ ตลอดเวลาเลย รู้สึกแบบว่า ขนลุกตั้งแต่เข้ามาแล้ว ว้า ขนลุก อันนั้นหล่อค่ะ เขาเตรียมตัวมา มาสุดฤทธิ์ <laughs>
หากเธอสมหวังในวันหนึ่ง ให้รู้ว่าฉัน ยังแอบเห็นและชื่นชม ใจเมื่อเธอสุขสันต์ ขอรู้เพียงวันที่เธอไม่มีใคร เธอดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเธอ และสองเรายังเปล่งแสงยังงดงามให้แก่กัน
อันสุดท้ายที่อยากจะให้ทำก็คือเรื่องของเพลงรุ่น วิธีการก็คือเหมือนว่ากำหนด เรื่องคอนเซปต์กันก่อนว่าว่าในเนื้อเพลงเนี่ยเราจะพูดอะไร มันจะมี message อะไรส่งให้กับคนฟังหรือส่งให้กับเพื่อน ครูก็เสนอหนึ่งไอเดียก็คือว่า อย่างที่บอกว่ามันไม่ค่อยมีเพลงที่แบบพูดถึงเราทุกคนว่าแต่ละคนเป็นยังไง ซึ่งถ้าตรงนี้มันยากเราก็เอาจัดมาไว้เป็นท่อนแรปก็ได้ แล้วส่วนไอ้ feel สวยๆที่จะพูดถึงความรู้สึกผูกพัน ความฝัน ความรัก น้ำใจกำลังใจผู้ชมหรืออะไรเงี้ย ก็เอามาเป็นเมโลดี้ไป แล้วมันก็จะน่าภาคภูมิใจเพราะว่ามันเป็น งานที่เราคิดเองสร้างเองจริง ๆ
คือเราก็อยากจะมีเพลงเพลงรุ่นนะคะเหมือนเป็นเพลงรุ่นเป็นเป็นแบบเป็นเพลงประจำรุ่นเราอะไรเงี้ยเหมือนที่เขาต้องแบบมีหนังสือรุ่นมีอะไรอย่างเงี้ยของเราก็มีเป็นเพลงก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมาก็จะพูดถึงเอ่อตั้งแต่ก่อนที่เราก่อนที่เราจะเข้าบ้านก่อนที่ตั้งแต่ก่อนที่เราจะรู้จักกันจนถึงช่วงเวลาที่เราเรียนเรียนรู้กันอะไรค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ไหนก็อยากจะให้เพลงนี้เป็นเพลงเหมือนเป็นเพลงที่แบบเออเราได้ entertain คนไปด้วยกันนะคะ
One two three.
You know it's
Our destiny อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ทำให้เรานั้นได้พบ And fantasy ฝันเดียวร่วมกันที่ทำให้เรานั้นได้พบ And finally ทุกความทรงจำที่ผ่านมานั้น
ยังคงสวยงามตราบจนวันนี้ You know it's our destiny
อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ทำให้เรานั้นได้พบ
ฝันที่ร่วมกันที่ทำให้เราได้พบ And finally ทุกความทรงจำที่ผ่านมานั้นยังคงสวยงามตราบจนวันนี้
ฮะไม่แต่เมโลดี้ก็ฮะแจสดเป็นแจสดจะพูดอะไรไหมฮะ
คุณครูค่ะคุณครูค่ะคุณครูค่ะ
อะดะ ก็ได้ละ
แล้วก็อย่าลืมนะคะ ทั้ง สิบสอง คนเนี่ย มีโชว์ดีๆ ให้ทุกคนได้ชมกัน แล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายแล้วสำหรับ AF6 นะคะ
พวกเราตั้งใจกันที่สุดในโลกเลยนะคะ
เจอกันครับ
แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย